สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาจะผัดกะเพรากินอีกแล้ว แล้วก็ถ่ายเองวันนี้ จะดูแบบมันไม่ค่อยถนัดนะเนาะ ดูแบบมันจะขวางๆตาไปนิดไม่ดูไม่ได้เต็มตา อืม ผัดกะเพราที่แรกใส่พริกใส่กับหมูมาพร้อมกันเลย ไม่ทันได้ถ่ายให้ดูตอนแรกไง อ่านี่ก็คือเริ่มผัดให้ให้หมูมันสุก ผัดไปมีใส่ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งเลย แล้วตอนตำพริกเนาะเราก็ใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่งด้วย ใส่เม็ด เออใส่พริกไทยแล้วก็ใส่ดอก เอ่ออะไรนะ ดอกดอกดอกเอาพูดนึกไม่ออกเฉย ดอกกะเพราอืมตำใส่ดอกกะเพราไปด้วยนะมันจะหอมมาก อร่อยอ่ะ น่ากินเลยล่ะ นี่ผัดไปผัดไป แล้วก็พอใส่เราใส่หมูทีแรกเนาะ เราก็ต้องใส่ซีอิ๊วขาวไปเลย เพื่อที่ปรุงรสอ่ะ ให้หมูมันมีรสชาติตั้งแต่แรก แต่บางคนนะเขาจะเหยาะเกลือก่อนนะ แต่เราไม่เหยาะเกลือ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวก่อน เหยาะไปแล้วคราวนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆให้แบบให้หมูมันสุกอะ่ะ พอหมูมันเริ่มสุกเนาะ เราก็ถึงจะใส่อย่างอื่นลงไป เราอยากจะใส่ผักอะไร ผัดผัดไปก่อน เราก็เตรียมไว้เลยนะว่าเราจะใส่ เราจะใส่ผักอะไร คือพวกถั่วหรือว่าจะใส่หน่อมงหน่อไม้อะไรเงี้ย เตรียมไว้พร้อมเลย เตรียมหั่นรอไว้เลย เราก็ผัดผัดผัดหมูไป ผัดไปมันใกล้ๆแบบเริ่มเริ่มจะใกล้ใกล้สุกเงี้ย เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยเราก็เริ่มใส่ผักได้ อันนี้เรา เราถือเองไง มันก็เลยแบบเออดูจะช้าหน่อยเนี่ย นี่พอมันเริ่มเนี่ยเราก็ใส่ถั่วลงไปจ้า วันนี้ใส่ถั่ว ก็ผัดไป ผัดแบบให้ให้มันโดนไฟทั่วๆกันอะถั่วมันก็จะสีสวยนะ มันก็จะเขียวดีอะไรเงี้ย มันจะไม่แบบบางคนนี่ผัดผัดไปแล้วสีถั่วมันจะซีดไง อ่า อันนี้มันสีมันก็จะไม่ซีดนะ มันก็จะสีเขียวสวยเลือกถ้ามันแห้งไปหน่อยเราก็เหยาะน้ำลงไป นี่ เหยาะอะไรจ้า เพราะว่าถั่วมันจะได้สุกดีไง สุกไวขึ้น พอมันมีน้ำอ่ะ แล้วก็ผัดไป จะเติมน้ำ จะเติมน้ำปลาหรือว่า จะใส่ไอ ซอสหอยอะ ก็ใส่ได้ ก็เริ่มปรุงรสได้ละ นี่มาแล้วใบกะเพรา ถ้าใบกะเพรามานี่มันจะจบแล้วนะ นี่วันนี้ใส่ทั้งใบกะเพรา ทั้งใบโหระพาเลยกลิ่นมันจะหอมอะ หอม สองอย่างมันจะหอมตีกันเลย แต่อร่อยนะ นี่ให้ดูให้ดู ควันมันก็ขึ้นเนาะแหมเห็นไม่ถนัด พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หอมมาก